สวัสดีค่ะ ได้ของคืนจากคุณสุนิสาแล้วนะคะ ในกล่องจะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะจัดเปลี่ยนให้เป็นสีเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ทางร้านขออนุญาตใช้กล่องเดิมนะคะ ในการจัดส่งนะคะ เนื่องจากเป็นกล่องของอ่าเคอรี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะ ขออนุญาตอ่าย้ายกล่องนะคะจาก นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะจัดส่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ